สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ kjonthecard ดูดวงรายสัปดาห์ ประจำเดือนมิถุนาพุทธศักราช 2560 วันอาทิตย์ การงานสัปดาห์นี้ท่านจะมีใจมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานใหม่ๆ มีเกณฑ์ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่ทำ ผู้ใหญ่ให้ความรักความเอ็นดูเป็นพิเศษค่ะ สัปดาห์นี้ท่านใดที่เคยไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงาน มีเกณฑ์ได้หันหน้ามาปรึกษากันนะคะ เพื่อให้งานก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางเป็นไปในทิศทางบวกค่ะ คนค้าขายต้องระวังหุ้นส่วนให้ดี มีเกณฑ์จะเสียเปรียบโดยไม่รู้ตัว ท่านที่กำลังขอวีซ่าบอกเลยว่าผ่านฉลุยค่ะ รอแพ็คกระเป๋าได้เลย การเงินคนเกิดวันอาทิตย์ สัปดาห์นี้มีโชคเรื่องการเงินค่ะ โดยเฉพาะนะคะ การเงินที่ใช้ไปกับในชีวิตประจำวันทั่วๆไป การเงินเข้ามาจากเรื่องการงานค่อนข้างจะเยอะพอสมควร สามารถใช้เงินเพื่อลงทุนในลักษณะเงินต่อเงินได้ เงินจะหมดไปกับการศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้ค่ะ เป็นการยกระดับตัวเองนะคะ ปลายเดือนมีโชคลาภ พอให้ได้ลุ้นกันค่ะ เรื่องความรัก ท่านที่โสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจที่อายุอ่อนกว่า ส่วนท่านไหนมีคู่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่คุยตกลงกันได้ ต้องระวังนะคะ ระวังญาติพี่น้องจะเข้ามาเป็นมือที่3 ทำให้ได้ทะเลาะกันค่ะ สุขภาพ สัปดาห์นี้ระวังโรคที่จะเกิดขึ้นในช่องท้อง เช่น โรคกระเพาะน้ำย่อยมากเกินไป กรดแก๊สในกระเพาะอาหารมีเยอะนะคะ การกินยาที่ไม่ถูกต้องตามเวลา และมีโอกาสเจออุบัติเหตุจากการทำงานด้วย ท่านไหนที่เป็นทหารเกณฑ์นะคะ อันนี้จะต้องลงรายละเอียดเน้นกันนิดนึงให้ระวังค่ะ ให้ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดจากการบาดเจ็บระหว่างฝึกนะคะ วันจันทร์ การงาน สัปดาห์นี้ไอเดียบรรเจิดค่ะ จะต้องใช้สมองหนักมากเป็นพิเศษ เพื่อให้สิ่งที่คิดบรรลุเป้าหมาย ท่านที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัว สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงค่ะ เจ้าของกิจการห้างร้าน รวมไปถึงงานด้านไฟแนนซ์ประสบความสำเร็จดี สัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังเพศชาย สูง คล้ำ หน้าตาคมหล่อ เพราะท่านจะไว้ใจมอบหมายงานให้ทำ สุดท้ายต้องมานั่งแก้งานเองค่ะ การเงิน สัปดาห์นี้จะมีความสุขกายสบายใจสักหน่อยนะคะ เรียกได้ว่าคล่องมือทีเดียว แบบสมฐานะด้วยนะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน มีรายได้เข้ามาหลายทางค่ะ จนบางทีก็เผลอจ่ายไปมากโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะนะคะ เรื่องการจัดปาร์ตี้เลี้ยงญาติพี่น้องบริวาร ให้ระวังการซื้อของแบบไม่คุ้มค่าค่ะ ซื้อแพงแต่ได้ของที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ ปลายสัปดาห์นี้นะคะ ไม่ควรเสี่ยงโชค ไม่แนะนำเลย เรื่องของความรัก ท่านที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้มีเกณฑ์เจ้าชู้มาก เลือกมากค่ะ เพราะว่าอยากหาคนที่ถูกใจที่สุด ทำให้ดูเหมือนไม่ค่อยจริงจังและก็จริงใจนะคะ ถูกต่อว่าได้ ส่วนท่านที่มีคู่ท่านจะมีความทุ่มเทกับคู่ครองมาก ชอบเรียกร้องความสนใจแล้วก็เอาชนะด้วย ทำให้มีเกณฑ์ทะเลาะกับคู่ครองค่ะ จะมีปัญหาชีวิตคู่ตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆนะคะ ต้องลดความเอาแต่ใจตัวเองสักหน่อย เรื่องสุขภาพสำหรับคนเกิดวันจันทร์ โดยทั่วไปแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าต้องระวังการทำงานหนัก ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการปวดหลังปวดตามข้อ โดยเฉพาะหัวเข่าและข้อเท้านะคะ วันอังคาร การงาน สัปดาห์นี้คนวันอังคารจะวุ่นวายมากค่ะ จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าควรจะเริ่มจากจุดไหนก่อนดี ให้ท่านตั้งสติให้มั่นนะคะ มีเกณฑ์ถูกตำหนิจากผู้ใหญ่จากผู้บังคับบัญชาต้องก้มหน้าน้อมรับคำตินั้นค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ควรทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเสริมชีวิตให้เป็นสิริมงคลขึ้นไปนะคะ ท่านใดทำงานเกี่ยวกับการเงินให้ทำทานด้วยเงินจะส่งผลกลับมาในทิศทางที่ดีค่ะ เรื่องของการเงิน สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารจะวินวินเลยนะคะ เงินได้มาด้วยอำนาจวาสนาและบารมีที่มีอยู่ในตัวเอง และจะได้มาจากงานที่ทำประจำด้วย แต่ก็ชอบใช้จ่ายไม่อั้นเหมือนกัน ส่วนใหญ่จ่ายเพื่อเสริมบารมีและหน้าที่ของตัวเองเป็นหลักค่ะ สัปดาห์นี้งดค้ำประกันเงินกู้หรือทำสัญญาเงินกู้แทนคนอื่นนะคะ เพราะอนาคตได้ใช้เงินได้ใช้หนี้แทนเขาแน่นอนค่ะ ความรัก สัปดาห์นี้จะประสบปัญหาอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ มีความทุกข์ทรมานใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ท่านใดที่กำลังเลิกรากัน ก็มีเกณฑ์ที่จะหย่าร้างสูงนะคะ แล้วก็เกิดการทรยศหักหลัง การถูกแย่งคนรัก และระวังไปเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัว ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ ท่านจะต้องยับยั้งชั่งใจให้มาก เรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องลำไส้อักเสบ ระบบย่อยอาหารท้องอืดท้องเฟ้อ งดปาร์ตี้สังสรรค์ค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองสักหน่อยนะคะ วันพุธ การงาน สัปดาห์นี้ท่านใดที่ใช้วาจาและคำพูดในการติดต่อประสานงานจะพบกับความสำเร็จมากค่ะ เหมือนกับว่าใช้สีปากมหาเสน่ห์ทากันก่อนเจรจาทีเดียวเลยนะคะ มีการวางแผนงานล่วงหน้าทำให้สัปดาห์นี้งานผ่านไปแบบชิลๆใสๆไร้คู่แข่ง แต่ก็ประมาทไม่ได้เลย พ่อค้าแม่ค้าสัปดาห์นี้เป็นที่รักของลูกค้ามากค่ะ เพราะว่าท่านจะมีการทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมต้อนรับเงินเดือนออก ขอให้วางแผนการตลาดกันให้ดีนะคะ เรื่องของการงาน สัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันพุธจะมีเงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดมือค่ะ แต่ว่าเป็นประเภทเข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะ จะว่ากระเป๋าสตางค์รั่วก็ว่าได้ค่ะ ใช้จ่ายเกินตัว โดยเฉพาะเรื่องการลงทุน โดยมากแล้วรอบสัปดาห์นี้ดวงของท่านนะคะ จะได้จากบุพการีหรือครอบครัวเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะ สัปดาห์นี้ต้องระวังการเก็บเงินออมเงินให้มากค่ะ วางแผนให้ดีเลย เรื่องของความรัก ท่านใดโสดระวังเจอคนมาจีบแบบไม่จริงใจ ถ้าท่านตกหลุมพรางระวังจะผิดหวังทุกข์ทรมานถอนตัวไม่ขึ้นค่ะ ท่านที่มีคู่สัปดาห์นี้ระหองระแหงกันพอสมควร แต่ก็จะลงเอยด้วยดีค่ะ เพราะว่าคู่ของท่านนะคะ จะเป็นฝ่ายมาง้อก่อน เพราะว่าเขายังไม่หมดรักยังไม่หมดเยื่อใยกันนั่นเอง สุขภาพสัปดาห์นี้ระวังโรคท้องผูก ระบบขับถ่าย ไต กระเพาะปัสสาวะ ท่านที่กำลังท้องต้องระมัดระวังการเดินทางให้มากนะคะ มีโอกาสเสี่ยงสูงทีเดียว อย่าเดินทางไปไหนไกลๆค่ะ พฤหัส การงาน สัปดาห์นี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอยู่ตลอดเวลานะคะ มีการเดินทางไปไปมามางานขนส่งสินค้า การซื้อขายยวดยานพาหนะ งานค้าขาย นำเข้าส่งออก แต่เป็นไปในทิศทางบวกค่ะ ท่านที่รับราชการมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากตำแหน่งที่ทำนะคะ เรื่องของการเงิน รอบสัปดาห์นี้ท่านจะเจอปัญหาการเงินค่อนข้างหนักค่ะ ถึงขั้นต้องวางแผนการใช้เงินกำหนดทุกจุดให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และปลายสัปดาห์สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ต้องขอบอกเลยนะคะ มีดวงพอสมควรค่ะ เรื่องความรัก สัปดาห์นี้คนโสดวันพฤหัสยังจะโสดต่อไปค่ะ เพราะยังไม่เจอคนถูกใจ บางทีท่านก็รู้สึกว่าความรักบางครั้งมันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ท่านที่มีคู่ต้องระวังจิตใจให้มาก ต้องหนักแน่นให้มาก เพราะมีเกณฑ์เผลอใจไปชอบคนอื่นค่ะ สุขภาพควรระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะช่วงขาและข้อต่างๆ เช่น เกาต์ อัมพฤกษ์ อัมพาต หรือเส้นเอ็นฉีกขาด ตึง ยึดเกินไปจนทำให้กล้ามเนื้อที่ขามีอาการผิดปกติ ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ ออกกำลังกายเบาๆแบบนี้ก็ได้ วันศุกร์ การงาน สัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์จะมีเมตตากับเพื่อนร่วมงานทุกคนค่ะ ท่านใดที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงนะคะ ลูกน้องจะรักเป็นพิเศษ ทำให้การประสานงานผ่านไปอย่างราบรื่น ท่านที่เปิดร้านสังฆภัณฑ์วัตถุมงคล การงานจะเจริญมีความก้าวหน้าดีค่ะ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นพิเศษด้วยนะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินในรอบสัปดาห์นี้มีทั้งดีและร้ายในเวลาเดียวกัน ทั้งได้แล้วก็เสีย ช่วงนี้เป็นช่วงใช้เงิน เงินหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของการเที่ยวการกินซะมากค่ะ เงินได้มาจากการทำงานเป็นหลักนะคะ แต่ไม่มีโชคลาภการพนัน หรือเกิดจากการเสี่ยงโชคแบบนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องของความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่มีทัศนคติตรงกัน รสนิยมคล้ายๆกัน คลิกกันได้ไม่ยาก อยู่ในช่วงอบอุ่นใจค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ใจคิดอยากที่จะรีโนเวทรักครั้งนี้นะคะ ให้ดีกว่าเดิม แนะนำให้มีการฮันนีมูนรอบที่ 2 3 4 5 6 เกิดขึ้นนะคะ สุขภาพ รอบสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องรสชาติอาหารที่มากเกินไปค่ะ ส่งผลให้ร่างกายต้องทำงานหนักเมื่อท่านกิน อาหารรสจัด วันเสาร์ การงาน มีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยตัวเอง มีการขยายงานที่ทำให้เพิ่มพูนงอกเงยมากขึ้นค่ะ มีใจคิดอยากลงทุนในงานให้ประสบความสำเร็จ และต้องถือว่าท่านมาถูกทางนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีมากค่ะ ท่านที่ทำการเกษตรธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการกินเรื่องของอาหาร ไม้ดอกไม้ประดับประสบความสำเร็จดีค่ะ เรื่องของการเงินรอบสัปดาห์นี้ท่านจะขี้เหนียวเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าต้องการนำเงินไปลงทุนนะคะทำให้ดูเหมือนเป็นคนใจแคบ สัปดาห์นี้ยังปฏิเสธเรื่องญาติพี่น้องที่มาขอยืมเงินไม่ได้ค่ะจำเป็นต้องช่วยเหลือไปถือว่าทำบุญกันนะคะ โชคลาภปลายเดือนนี้มีลุ้นค่ะ ความรัก คนโสดจะมีโลกส่วนตัวสูงมาก คนเข้ามาจีบยากสักหน่อยค่ะ ท่านจะต้องปล่อยวางบ้างนะคะ มีคนสนใจท่านอยู่ค่ะ ท่านที่มีคู่ค่อนข้างจะบ้างาน ทำให้ลืมมองคู่ชีวิตของตัวเองนะคะ ทำให้เกิดการน้อยใจได้ง่ายค่ะ สุขภาพ ระวังการติดเชื้อ ระวังการติดเชื้อจากไวรัสสายพันธุ์ต่างๆนะคะ จะทำให้เกิดหวัดเจ็บคอ คออักเสบ รวมถึงอุบัติเหตุจากของมีคมด้วยค่ะ จบแล้วนะคะ ดวงประจำสัปดาห์ พบกันใหม่ สัปดาห์หน้ากับ KJ on the Card สวัสดีค่ะ